เอาสวัสดีครับก่อนสวยๆสวยๆเสียงหวานๆดังๆเสียงหวานๆลูก ไอ้ยา เสียงหวานๆก่อนเสียงหวานๆดังๆ ดังๆ
อ้าว
เอาอ้าปากขึ้น
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พอดีมีรถไอติมเข้ามานะคะ วันนี้อากาศร้อน
อากาศร้อนมากครับผม
ๆอากาศร้อนมาก
รถออกก่อนครับ
นี่ค่ะ
ไอติมไอติมครับผม ลูกไส้อยากไอติมเหรอครับ
เอาจะพา สั่งไอติมให้ขุน
ครับ ไอติม
เอาแบบขนมปัง
เอาขนมปัง 4 อันก่อน
อันละเท่าไหร่
อันละ 10 บาทครับผมจะเอาไปให้คุณพ่อกับ
อันละ 10
พี่สาวอยู่ที่นู่นก่อนครับ
อืมค่ะ
นะครับ ก็จะ เอาไปให้ Khunngein ด้วยนะครับผม
ให้ Khunngein กินด้วยอากาศร้อนแบบนี้
ครับ Khunngein ให้สัก5 อันนะครับผม5 อันอากาศร้อนนะครับ
เอาไปให้คุณพ่อก่อนคุณพ่อกับป้าก่อน
ครับ เอิญมาเอาไปให้ตากับ อันนี้เลย
โอ้โหทางนู้นทำอะไรคะ นู่นค่ะ เรา กำลังจะเก็บของออกแล้วค่ะเหลือร่มค่ะเหลือร่ม
ดีมาก
ดูคุณ เคาะร่มแล้ว โอ้พอเราหันกล้องหนีแล้วเคาะร่มนะขุนนะ นะเอาไปให้เขาก่อนนะ
ครับ
มา
นี่นะครับผมเดี๋ยวเอาไปให้ Khunngein นะครับ ของอร่อยของชอบนะครับผม
ไป
เอา100เด้อพ่อก้า พ่อก้า100ครับ เอาสวัสดีครับก่อนแม่ของแซ่บด้วยนี่ สวัสดีครับก่อนเสียงมาดัง ดังดัง แซ่บบ่ถอนสายบัวดีดิ ถอนสายบัวด้วยขาสวยๆขา สวยๆเนี่ย
ไหนเนี่ย
ขาสวยๆขาด้วย ขาสวยๆก่อนขาสวยๆขาด้วย
เอา
ครับแล้วเอาครับดีดิสวยๆครับ ครับสวยๆครับ เอาอ้าปากขึ้นหน่อย
ไหน
ของอร่อยครับของอร่อยอ้าปากอ้าปากสูงสูงสูง
แรงๆ
อ้า
กว้างๆโอ้ติดหนวดเลย
บู
<laughs> อร่อยไหม หืม เฮ้ เฮ้ กินไปแล้ว1 อันนะคะเดี๋ยวเราสั่ง10 อัน10 อันก็100เนาะเพราะว่าให้คุณตาคุณป้าตายพี่รักน้องเอ๋ยก็เป็น5แล้วอีก5 อันก็ของคุณครับ คุณคนเดียวกินเยอะกว่าเพื่อนเลยคนอื่นเขาแค่อันละอัน คนละอันอันละ มาแล้วมาแล้วชิ้นที่2มาแล้ว นานๆจะได้กินเนาะไม่ค่อยเจอ
ครับพอดีผมมาเจอ พ่อค้าอยู่ปากซอยพอดีเลยเรียกมานะครับผม
เรียกเข้ามานะคะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
อร่อยครับอร่อยเอาสวัสดีครับก่อนสวยๆสวยๆเสียงหวานๆดังๆเสียงหวานๆลูก ไอ้ยา เสียงหวานๆก่อนเสียงหวานๆดังๆ ดัง
เอออ้าว
เอาอ้าปากขึ้นอ้าปากขึ้นหน่อยจะให้กินไอติม
<laughs> 2 อันแล้ว
เดินมาว่ะ
เนี่ย ได้กินของหวานๆก็อารมณ์ดีค่ะ อากาศร้อนด้วย อร่อยไหมครับลูกขุน มาอีกแล้ว ไอติมอันที่3เนี่ย <laughs> นี่ดูมือ ทำนิ่ง
กินไหมนี่กินไหมนี่
กินไหมถ้ากินต้องทำยังไง
ครับ สวยๆ
โอ
หวานหวาน้
โอ้
หวานหวานก่อนหวานหวานก่อนหวานหวานดิหวานหวาน
เสียงเขาดังมากเลยนะคะถอยแล้วถอยแล้วถอยไปไหนถอยไปไหน
มาเร็ว เสียงหวานหวานก่อนนี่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 มามามา
โอ้ยไม่ใช่งอนแล้ววะน่ะ
มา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 เร็ว มามามา
ไม่ใช่งอนแล้วหรือเปล่าเนี่ยเนี่ย งอนได้แป๊บเดียวค่ะ
เสียงหวาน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 เสียงหวานหวานก่อน
อ้าปากโลพ่อ
อ่ะ
เฮ้
ครับ
เว้ย3 อันแล้ว เขาคงจะขนมปังนะน้องขุนก็กินนะคะแล้วก็เป็นไอติมเย็นๆด้วยเขาคงจะชื่นใจ มีนมด้วยเขาเอานม ราดให้ด้วย <laughs> ได้3แล้ว2ชิ้นสุดท้ายพอดีเลยก็เหลืออีก2ชิ้นของต่ายกับของพี่รักเนาะ นี่
มา มาคุณ
มามามา
เร็ว ไอ้ยา เอาสวัสดีครับเสียงดังๆหน่อย
ไหนไหนไหนเขาจะกินฝั่งไหน
ครับหน่อย เสียงดังๆอ้าว
ให้กลืนก่อน อ้าวชิ้นที่5
เอาสูงบน
ไม่ได้เคี้ยวนั่นน่ะกลืนเลยใช่ไหมน่ะ
งับ พอแล้วทีนี้เอาไว้ให้คุณกินด้วย
เฮ้ย แบบ อมแล้วกลืนเลยค่ะแม่ น้องขุน คุณบอกอากาศร้อนๆแบบนี้ได้กินของเย็นๆได้เล่นน้ำคงจะมีความสุขนะพ่อ เนี่ย
เอาดูขุนกินแล้วก็มาดูผมกินครับทีนี้
นี่ค่ะ โอ้ยติดหนวดติดอะไร
แซ่บครับ
อันนี้ของตายใช่ไหม
ครับ
มาเดี๋ยวละลายก่อน แม่กินไอติมด้วยกัน ดูพี่รักกิน ขออ่ะสิ
ดูครับ
คุณบอกแล้วพ่อกับแม่มากิน หน้าขุนทำไมเนี่ยมากินล้อหน้าขุนขุนก็หิวสิครับ
พ่อกับแม่กินคนละอันนะครับขุนกิน5 อันนะครับ
<laughs> น้องขุนกินไปตั้ง5 อันแล้วนะคะ <laughs> โอ้ นี่แหละค่ะถ้าเกิดว่า มีของกินอยู่ตรงหน้าเขาจะขอแบบนี้แหละ ขอได้ทั้งวันค่ะ น้ำลาย โอ้ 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 โอ้ย น้องขุน กินหมดรถเขาก็ไม่อิ่มนะน้องขุนอ่ะ เอาให้ถุงเงินด้วย แบ่งให้ทั้งถุงด้วย เขาไม่ให้กินเหรอ อ่ะ อ่ะมา เอา ไม่เอา ถ้าไม่เอาคุณแม่กินหมด ไม่กินครับคุณบอกไม่กินตอนขอแล้วไม่ให้อ๋อ มาใส่ปาก อ่ะ หมดแล้วค่ะ6 ชิ้นน้องขุน จัดเต็ม <laughs> ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะดูทำไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ